เครื่องกรองพ่ออะใช้บ้างไม่ใช้บ้างเออประมาณนี้นะเออเอาแค่ประมาณนี้
มันดำเลยอ่ะ
ดูเด้อมันดำไหมเด้อพ่อเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง ว่ามันอาการมันเป็นยังไงคุณตาไม่ยอมใช้เนี่ย ดู พ่อดูนี่คือชั้นแรกนะที่เขากรองอ่ะ ชั้นนี้สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถเอาไปล้างฉีดล้างทำความสะอาดได้ พ่อดูถ้าพ่อไม่ใช้เครื่องกรองใครดูดปอดพ่อดูดไปหมดทั้งนั้นน่ะ ดูนี่ แล้วอันนี้ก็เป็นชั้นที่เขาจะต้องเปลี่ยนเพราะเนี่ยมันนี่ขนาดเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง พ่อคิดดูห้องพ่อคิดว่าสะอาดดูดิใช่ไหมมันสกปรกมากเลยมันฝุ่นมาก อันนี้มันเป็นกองเชื้อโรคกองได้แบบ PM 2.5 เชื้ออะไรอ่ะมันกองได้หมดเลยนะพวกเนี้ยเนี่ยแล้วอันนี้ก็คือกองกลิ่นเนี่ยดูดิข้างในนี้ดูดิเนี่ยขนาดเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง ถ้าว่าพ่อไม่ใช้แล้วพ่อเอาใครดูดมีแต่ปอดพ่อดูด เนี่ยมันฝุ่นมากๆ แล้วมัน PM 2.5 พ่อเปิดประตูใช่ไหมรับอากาศข้างนอกอ่ะ เยอะหนักมาก จริง